ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวเกมออกกำลังกายสุดฮิตของ Nintendo Switch นะครับ นั่นก็คือเกม Ring Fit Adventure นั่นเอง สาเหตุที่ผมซื้อเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อยากออกกำลังกาย โดยที่ว่าไม่ต้องไปยิม แล้วก็ไม่ต้องออกไปวิ่งข้างนอกด้วย ก็เลยตัดสินใจซื้อ โชคดีที่ว่าผมซื้อตอนแรกๆ ราคาก็เลยยังไม่แพงมาก ซึ่งเกมนี้จะเป็นอย่างไร จะดีสมคำร่ำลือไหม เราไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มด้วยอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีแผ่นเกม แล้วก็ตัว Leg Strap เอาไว้ติดที่ต้นขาทางด้านซ้าย ซึ่งตอนเริ่มเกมทุกครั้งก็จะมีการสอนติดตั้งโดยการนำเอาจอยฝั่งซ้ายมือของเครื่อง ให้เครื่องหันหน้าเข้าหาเรานะครับ แล้วก็เอาจอยอันซ้ายมือเนี่ยใส่ลงไปใน Leg Strap แล้วก็เอาตัว Leg Strap มาพันไว้ที่ต้นขาด้านซ้าย แล้วก็ยืนตรงเฉยๆ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับ จากนั้นในกล่องเกมจะมีอุปกรณ์อีกอันนึงที่เหมือนพวงมาลัยเนี่ยแหละครับ เรียกว่า Ring-Con ก็เอาจอยทางด้านขวาของเครื่องมาใส่เข้าไปตามภาพที่เห็นนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะสอนการควบคุมต่างๆให้กับเราครับ โหมดการเล่นหลักๆนะครับ ก็จะมีโหมด Adventure ที่เป็นโหมดเนื้อเรื่อง โดยเราจะเล่นไปตาม world ต่างๆ ที่ตัวเกมกำหนดไว้ตามเนื้อเรื่อง มีการออกกำลังกายเพื่อไปยังจุดหมาย ตอนเริ่มเกม ตัวเกมก็จะถามข้อมูลส่วนตัวของเรา เช่น เพศ อายุ น้ำหนัก ออกกำลังกายบ่อยไหม อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อเป็นการ set up ค่าเริ่มต้นที่ให้เหมาะสมกับตัวเราที่สุด รวมถึงการวัดแรงบีบ แรงดึง และก็ความเร็วในการวิ่งด้วยครับ การเล่นนอกจากจะออกกำลังกายเพื่อไปยังจุดหมายแล้ว ระหว่างทางจะมีการสู้กับศัตรู รวมถึงบอสอีกด้วยครับ การต่อสู้ก็คือการออกกำลังกายต่อสู้กันนี่แหละครับ มีการรุก การรับ ระบบการเล่นก็จะเป็นกึ่งกึ่ง RPG นิดๆ มีการเพิ่มเลเวลตัวละครเพื่อเพิ่มขีดจำกัดความสามารถ รวมถึงท่าออกกำลังกายที่เราเรียนรู้ได้ก็จะต่างกันตามในแต่ละเลเวล และท่าออกกำลังกายแต่ละท่าก็จะมีความสามารถเฉพาะท่านั้นๆอีกด้วย ทำให้เราต้องปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ ระดับความยากง่ายของเกมก็สามารถปรับให้เหมาะกับตัวเราได้ตลอดเวลาครับ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง โหมดถัดมาก็จะเป็นโหมด Quick Play ซึ่งจะเป็นโหมดที่รวมท่าออกกำลังกายต่างๆ ทั้งแบบออกปกติ หรือแบบมินิเกมให้เราเล่นก็มีครับ เราสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยครับ ถือว่าอิสระมากทีเดียวสำหรับโหมดนี้ โหมดต่อไปก็คือโหมด Custom โหมดนี้จะเป็นการออกแบบตารางฝึกด้วยตัวเราเองครับ โดยเราสามารถนำท่าออกกำลังกายหรือว่ามินิเกมที่มีในโหมด Quick Play มาทำเป็น list ออกกำลังกายต่อเนื่องเฉพาะของเราได้ที่โหมดนี้เลยครับ เรียกว่าสะดวกมากเลยทีเดียวสามารถออกแบบได้หลาย list ด้วย สูงสุดได้ถึง 10 รายการต่อ1 list ครับ ต่อไปเป็น Multitask Mode ครับ อันนี้คือโหมดออกกำลังกายโดยใช้ Ring-Con ออก ในตอนที่เราไม่ได้เปิดเครื่องครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่เคยใช้โหมดนี้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่คิดว่าออกกับเกมมันสนุกกว่านะ และสุดท้ายก็คือโหมด Rhythm Game ครับ ก็คือการออกกำลังกายตามเสียงเพลงสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวเกมเต้นที่เราเคยเล่นกันนั่นแหละครับ แต่รูปแบบการเล่นของเกมนี้จะต่างกัน โดยจะใช้ Ring-Con เล่น ตอนเริ่มโหมดก็จะมีวิธีการสอนเล่นครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นกันไม่เป็น เพลงส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากเพลงประกอบฉากในเกมนั่นแหละครับ รวมถึงการเอาเพลงของเกมในเครืออย่าง Mario และ Zelda มาให้เล่นกันด้วยครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันเลยนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถออกกำลังกายที่บ้านได้เลยง่ายๆครับ ยิ่งช่วงนี้ไวรัสโควิดระบาด เราก็ลดความเสี่ยงที่จะต้องไปยิมหรือที่ที่มีคนเยอะได้ ซึ่งผมว่ามันเหมาะมาก เรื่องความเข้มข้นในการออกกำลังกายก็ค่อนข้างดีทีเดียว สามารถปรับให้เหมาะกับตัวเราได้ง่ายมากๆ เรียกว่าสำหรับคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้ต้องการสร้างกล้ามเนื้อมากมายอะไร สามารถซื้อมาเล่นกันได้เลยครับ ส่วนเรื่องข้อเสียก็คงเป็นเรื่องราคาที่ค่อนข้างจะดีดตัวขึ้นสูงเลยทีเดียว คงเพราะว่ามันฮิตเลยครับ ก็เลยทำให้ราคาขึ้น สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ ถ้าสามารถหาซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงเนี่ย จะถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวครับ สมควรมีติดบ้านไว้มากๆเลย และเช่นเคยผมจะทิ้งท้ายด้วยตัวอย่าง gameplay นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Squat. Yeah, good. Bend your knees, then straighten them when you're all the way down. Perfect. Yeah.